อย่ามีพิรุธใครมีพิรุธใครแกล้งปลอมๆใครจริงๆดูไม่ออกเลย เฮ้ยเพื่อนเก่งเดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมา
ครับสั่งกะเพราไม่เคยใส่พริกเลยไม่น่าได้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะเราอยู่ที่
นี่หาว
ริมสระว่ายน้ำของบ้านเราวันนี้มี
ที
จิ๋ว
มอังปู
ตี้
นี่หาว
ครับนะคะ คือวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้เห็นฉากไหมวันนี้จะเป็นเล่นเกมชื่อเกมว่า
ว้าวอะไรอ่ะ
อย่ามีพิรุธ
นี่หาวนี่หาวนี่หาว
นี่ตั้งใจฟังเดี๋ยวเล่นผิดนะจะโดนลงโทษใครแพ้โดนลงโทษนะคะ
นี่หาว นี่หาว
ก็คือเกมนี้จะเป็นเกมแบบว่าเดี๋ยวใครที่จะต้องทายอ่ะก็คือเป็นคนเล่นจะไปยืนฝั่งนี้ แล้ว4คนที่เหลือก็เรียกว่าเป็นปริศนาจะไปยืนฝั่งโน้นโผล่มาแต่หัวนะ แล้วแต่ละคนในแต่ละรอบก็จะได้รับภารกิจ1อย่าง ทีนี้ใครได้รับภารกิจนั้นคนที่อยู่ฝั่งนี้จะต้องทายว่าใครได้รับภารกิจนั้น เช่นโดนจักรจีใครโดนจักรจีอยู่อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้ก็ต้องแบบว่าแกล้งอ่ะบางคนอาจจะโดนจริงก็ทำเป็นเฉยๆหรือบางคนไม่ได้โดนแต่แกล้งทำเป็นดิ้นๆอะไรอย่างนี้นะเข้าใจไหม
ค่ะ
ครับก็ต้องจับให้ได้ว่าใครคือจริงๆ
ใครโดนจริง
นี่หาว
เด็กๆคะข้อแรกนะคือกินเปรี้ยว ชอบใครชอบกินเปรี้ยวบ้างเดี๋ยวให้ครับลองกินก่อนว่ามันเปรี้ยวประมาณไหนแล้วจะได้ดูสีหน้าแต่ละคนได้ค่ะเอาอันเล็กไปอันนี้คือมะม่วงเบานะซึ่งมันน่าจะเปรี้ยวมาก ทำหน้าดิ
ทำไมทำหน้างั้นล่ะ
ไม่เปรี้ยวเขาบอกไม่เปรี้ยวอ่ะงั้นเดี๋ยวลองดูเพื่อนๆไม่เปรี้ยวจริงเหรอ อ่ะทุกคนโอนน้อยออกกันเบาๆ
อะไรปะ
ดุงดิงดุง
ใครที่จะโดน อ่ะคนที่โดนหยิบไปหยิบ
หยิบด้วย
อ้าวยืนเดี๋ยวนะคะอ่ะพร้อมยัง อ่ะพร้อมแล้วนะเดี๋ยวแม่นับปุ๊บโผล่เลยนะ1 2 3ใคร ใครใครใครเงยหน้ามาเงยหน้ามาต้องให้เพื่อนเห็นหน้าด้วย อย่ามีพิรุธใครมีพิรุธใครแกล้งปลอมๆใครจริงๆดูไม่ออกเลย เฮ้ยเพื่อนเก่งเดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมา
พิมพ์
ฮะใครที่โดน
พิมพ์
คิดว่าพริมคือคนที่โดนกินเปรี้ยวใช่ไหม
ทำไม ใช่
แน่ใจไหม พริมถูกไหมคะ ใครโดนใครโดน ปาร์ตี้มีการกินแล้วส่งเสียงอี้ด้วยอ่ะใช่ไหม
ว้าย
แต่ว่าเตี้ยแบบอาการเยอะไงครับเลยไม่เชื่อใช่ไหมอาการเยอะหรือยังไงทำไมทายพิมพ์ ดูป๊อป <laughs> ทำไมทายไม่รู้ผิดนะคะข้อแรกครับติด-1
ว้ายบอกแล้วว่าเขาต้องทายผิดแน่นอนบาย
ข้อต่อไปนะคะน้องพริมจะต้องเป็นคนทาย โจทย์ข้อนี้ก็คืออุ้มของหนักเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าของหนักคืออะไรของหนัก
นัชชา
นี่เดี๋ยวใครต้องอุ้มนัชชานะอย่างงี้ ชึ่งอย่างงี้
อร่อยจริงๆว่ะอุ้มนัชชาสบายสบาย
นัชชาแต่ว่าสำคัญมากเลยนัชชาห้ามส่งเสียงนะไม่งั้นเดี๋ยวพี่พิมพ์รู้เข้าใจไหมเดี๋ยวพี่พิมพ์อย่างงี้
ใช่
อุ้มขึ้นมาแล้วก็ต้องหาวิธีอุ้มอย่าให้เลยพลาดเดี๋ยวพี่พิมพ์รู้ใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันแล้วนี่หันหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปทางนู้นโอ้นายออกกันเร็ว
เราต้องยื่นหัวขึ้นมาด้วยเหรอ
เย้ อ่ะพร้อมยังคะอ่ะพิมพ์มายืนตรงนี้พิมพ์มายืนตรงนี้ อ่ะพร้อมยัง 1 2 3โอ้ยยกได้ ยกสองคนไม่ยอมพอ
ไม่อังก็ปู ไม่อังก็ปูไม่อังก็ปูเพราะว่าถ้าผมมันง่ายขนาดนั้นแปลว่าไม่ได้อุ้ม อังขอให้เห็นหน้าหน่อย
เร็วเอาหัวขึ้นมา เอาหัวขึ้นมา
ไม่อังก็ปูอ่ะแต่ไม่รู้ว่าอังหรือปู
ตายเลยเอาคนเดียวแล้วหมดเวลาแล้ว
ปูดูแบบว่า เก็บอาการกว่าอังแสดงว่า ปูเป็นคนที่อุ้มเพราะว่าถ้าเกิดว่าอุ้มจริงๆอ่ะเขาอาจจะแบบอาจจะเก็บอาการอะไรประมาณนี้มั้ง
เหรออ้าวให้เปลี่ยนอีกทีนึงเอาใคร มั่นใจหรือเปล่า
ปูจ๋า
ปูจ๋าถูกไหมคะ ถูกไม่ถูก ถูก เดี๋ยวแกค่ะส่งเสียงด้วยอ่ะไม่ได้ยินแต่ว่าหน้าปูนิ่งมากหน้าปูนิ่งเขาอุ้มอยู่หรือเปล่าเพราะแม่ไม่เห็นเขาอุ้มเหรอ อ๋อเขาอุ้มอยู่
อัง acting มากเลยแต่
อ่ะ
ใช่เพราะว่าหนูว่าถ้าคนที่เขาอุ้มจริงบางทีเขาจะเก็บอาการไงคะแต่เนี้ย
แล้วทำไมไม่ถ่ายครับกับเตี้ย
หนูว่าคิดว่าก็ตอนโผล่มาเขาโผล่มาอย่างนี้เลยอ่ะมันดูแบบว่าไม่ต้องยกอะไรเลยก็เลยคิดว่าไม่อังก็ปู
หนูคิดว่าถ้าเกิดหนูอุ้มจริงๆอ่ะหนูคงอุ้มไม่ขึ้นก็เหมือนเมื่อกี้ที่อุ้มอยู่อ่ะ
เก่งมาก
พี่จะบอกว่าพี่ครูจ๋าอุ้มน้องเก่งเพราะน้องเยอะใช่ไหมอุ้มแล้วทำหน้านิ่งมากเลยครูจ๋าเก่งมาก
ใช่ ไหนลองอุ้มสิ ลองอุ้ม
อ่ะข้อนี้ครูจ๋าติด-1ส่วนน้องพิมได้คะแนนเพราะว่าเธอ
ฮะ อ๋อโอเคค่ะ
แล้วเขาได้คะแนน
ทายผิด
เย
ไหมอ่ะ
้
พิมพ์ได้บวกหนึ่ง
เอาพิมได้บวก 1 ครูจ๋า -1
แล้วครับได้คะแนนไหมอ่ะ เขาได้คะแนนไหม
ข้อต่อไปคนไทยคือปาร์ตี้ข้อนี้คือสาคูไส้หมูแสนอร่อย แต่ว่ามีอยู่หนึ่งลูกมันจะยัดพริกขี้หนูไว้ ข้อนี้นะคะ ข้อนี้เราไม่ต้องโอน้อยออกเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าลูกไหนยัดเราให้ป้อมทำขึ้นมาทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนอมไว้ก่อนทุกคนก็จะไม่รู้นะ อมไว้ก่อนแล้วก็เอาหัวโผล่ขึ้นมาเลยนะพอ1 2 3ปุ๊บก็ทำการเคี้ยวก็จะรู้พร้อมกันเลยว่าใครโดนเผ็ดเสร็จแล้วคนที่โดนก็ต้องพยายามเก็บอาการให้ได้มากที่สุด หรือว่าคนที่ไม่โดนอ่ะจะทำท่าเผ็ดก็ได้อะไรอย่างนี้นะพร้อมไหมมา อมไว้ก่อน อย่าบี้นะถือไว้จะได้ไม่รู้ถือไว้
โอ้มือเลยเหรอคะ
ไม่อย่าเพิ่งถือไว้พอ1 2 3มาเข้าปากเคี้ยวเลยนะหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้1 2 3
โอ้ยทำไมมันนิ่งกันทุกคนเลยอ่ะเอ้ย
ใครเผ็ดใครเผ็ด
ปูกินเผ็ดได้ พิมพ์ไม่รู้อ่ะ
อังทำหน้างงว่าของตูเผ็ดหรือเปล่าวะของฉันเผ็ดหรือเปล่าวะ
ครับกินเผ็ดได้ไหมอะ
ของฉันเผ็ดไหม
ครับสั่งกะเพราไม่เคยใส่พริกเลยไม่น่าได้
เดี๋ยว
ครับแก
ไม่ใช่น้ำตาไหล
เฮ้ยปูมาแล้วปูมาแล้วปูมาแล้ว
ไม่ใช่พิมพ์หรอก พิมพ์ไม่น่าทนได้ อังไม่น่าขำ
ใครนี่เร็วออกไทยหมดเวลาแล้ว ฮะ
ครับ
ครับแน่นอนเลยเหรอครับอ่ะเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนเอาใคร
ครับ
ครับ ครับถูกไหม
โอ้ย
ใครอ่ะ
บัว
อ๋อ
ปูจ๋า
จะร้องไห้แล้วอ่ะ
ไม่แล้วเหงื่อแตกด้วย
เหงื่อแตกเลย
ไม่ผมก็ว่าปูนะเขานิ่งๆอยู่เสร็จแล้วเขาก็อึ้งขึ้นมา
เหรอ เนี่ยจริงเหรอไม่แต่ว่าเราไปมองครับไง
เผ็ดมาก
แล้วพี่ไปอะสังเกตคือ
เฮ้ยสุดยอดค่ะน้ำตาไหลจริง
เหงื่
เหงื่อแตก
อ่ะ
อเริ่มแตกแบบว่า
เอาไปกินน้ำไปกินน้ำ อุ้ยหน้าแดงเลยอ่ะ
อาปูบวก1 คะแนน
ผู้ชายเก่งมากบวกหนึ่ง
คืออะไรแต่เมื่อกี้ปูตาหน้านิ่งอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีปูตาก็บื้ออย่างเงี้ย
ใช่
ไม่แต่ว่าครับเหมือนนะเพราะว่าเขาทำแบบ
ไม่รู้เลยว่ะ
ไหนครับเล่นให้ดูหน่อยสิครับ
น้ำตาไหลอ่ะ
เอ
ใช่
เหมือนเขาทำตาเบ่งๆแล้วเราเข้าใจว่าครับแน่นอนอ่ะ
ทำไมไม่ถึง
ปาร์ตี้ลบ 1
ไม่ถูกขำ
โอ้ยเก่งเก่งเก่งปาร์ตี้ลบหนึ่ง
เฮ้ยปูสุดยอดอะว้าว
ข้อต่อไปนี่เห็นปูเผ็ดเผ็ดร้อนเหงื่อแตกมากเลยป้ากวางจะมีน้ำแข็งดับร้อนให้นะคะ
ให้กิน
ให้ไม่กินเดี๋ยวใส่ลงไปในเสื้อ
อ้าว
คือเดี๋ยวเนี่ยอ่ะปาร์ตี้เอาเสื้อใส่กางเกงก่อนเลยปาร์ตี้เร็วเอาเสื้อใส่กางเกงเอาเสื้อใส่กางเกงอันนี้ไม่ต้องเพราะว่าเป็นชุดว่ายน้ำอ่ะอันนี้
ใส่ไม่ได้อย่างนี้
เดี๋ยวเราจะมีน้ำแข็งเย็นๆใส่ลงไปในหลังเลยปึ๊บแล้วดูว่าใคร
โอ้ย
ที่มีน้ำแข็งอยู่ในหลังโอเคไหม
กี่ก้อนคะนั่น
ฮะกระติกหนึ่ง
1 แก้ว
อังเธอไม่โดนเธอเป็นคนไทยไม่ต้อง
ตกใจอ้าวขี้โกงทำไมข้อหนึ่ง
อังรอดอ่ะไปยืนเลยยืนอ่ะโอ้น้อยออกใครจะโดน
ออก
เอ้ยสองรอบละ
น้ำแข็ง1แก้วเต็มๆนี่เดี๋ยวจะใส่ลงไป
ปู
เอาแบบหน้าครึ่งหลังครึ่งแล้วกันนะ โอเคอย่าเพิ่งหันมานะ
ทำไม
อ่ะ1 2 3ทายเลยใครโดน
อ่ะให้เดินไปดูใกล้ๆหน่อยอ่ะเออดูหน้าดูหน้า
ดูหน้าดูหน้า ยังไม่ได้เดี๋ยวเห็นตรงนี้พอตรงนี้พอ
อ้าวเหรอ
แค่นี้พอแค่นี้พอเออ
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็น อ่ะเดี๋ยวเขาจะไม่เย็นพอเดี๋ยวแม่จะเดินไปแปะแปะหลัง เดินแปะแปะหลังเอ๊ะใครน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 ะ ใครใครอ่ะ
ตลกน่ารัก
ต้องถ่ายแล้วต้องถ่ายแล้วใครมีน้ำแข็งอยู่ในเสื้อ
หนูไม่คิดว่าเป็นครับเพราะครับนิ่งเกิน
ตัดครับออกอ่ะเอาใคร
แต่พิมพ์ก็ acting เยอะเกิน
เร็วเร็ว
อ่า
เร็วเดี๋ยวเขาจะไม่ไหวแล้วเร็ว
ปูจ๋า
ใครนะ
ปูจ๋า
แน่ใจเปล่าให้เปลี่ยนได้
คิดว่าปูจ๋า
คิดว่าเป็นปูจ๋า
ไม่รู้ว่าหนูได้ยินเสียงปูจ๋าบ่อยมากเลยก็เลยแบบไม่รู้ว่าหนูก็เดาไปปูจ๋า
เอาปูจ๋านะอ่ะปูจ๋าถูกไหมคะ
ไม่ถูก
ใครที่โดน
ไม่ใช่
เย็นไหม
นิ่งมากเลยอ่ะครับนิ่งมากอ่ะ
พี่คะมันเป็นคนประหลาด
นี่โรงเรียนอะเปิดแอร์โคตรหนาว
อ๋อฝึกมาแล้วฝึกมาแล้วเอาออกไหม
เอาไม่ออกด้วยนะไม่ออกนะไม่ต้อง
ไม่มีออกเลย
โอเคงั้นข้อนี้
ครับนิ่งมากเราต้องยอมให้ครับเลยอ่ะ
อัง -1ข้อสุดท้ายนะคะเป็นคิวปู่จ๋าแล้วมั่นใจไหม
ไม่เพราะว่าถ้าเกิดข้อนี้หนูผิดหนูก็จะ
อะ โดนลงโทษฉะนั้นหนูต้องทายให้ถูกอ่ะข้อนี้คือ
โดนลงโทษ หน้าคุณแกนิ่งมากเลยอะ
ใครโดนจีเอลอ่ะข้อนี้ใครโดนจีเอลใครบ้าจี้บ้าง เอ้ยโอ้โหมองไว้เลยนะใครเดี๋ยวลุงอู๋จะเป็นคนไปจีเอล
แต่มันจะเป็นบางจุดเท่านั้น
ซึ่งก็จะต้องทายให้ถูกว่าใครที่โดนจีเอล
เลยออก
ได้แล้วอ่ะลุงอู๋มาประจำที่ ลุงอู๋ประจำที่ยัง อ่ะพร้อมยัง
เขาจะมีน้ำแข็งอยู่เลยนะ
ทำไมไม่บอก
แล้วทำไมไม่เอาออกเล่าเอา
มันสบาย
1 2 3 ใครไม่เหมือนตัดใครออกก่อน คิดว่าตัดใครออก
ดูไม่ใช่จี้
ดูไม่ใช่ตี ไม่ตีหัวเราะใหญ่เลยนะ
หัวเราะปลอมมาก วันนี้เป็นคนบ้าจี้
วันนี้เป็นคนบ้าจี้
ปาร์ตี้หัวเราะปลอมมากเลยอะ
หัวเราะปลอมดูหัวเราะปลอมไหม
โคตรปลอม
แล้วพิมพ์ดูหัวเราะปลอมไหมพิมพ์ดูเล่นใหญ่มาก
acting
ดู acting นะครับอ่ะครับดูเหมือนปวดฉี่ ก็เหมือนบ้าจี้
เฮ้ย
เดี๋ยวขอไปดูหลังฉากหน่อยนะไอ้นี่คืออะไรเนี่ยฮะ อ้าวเลือกมา คำตอบสุดท้ายคือ
พิม
พิมคิดว่าเป็นพิมพ์ให้
ขอใหม่ได้ไหมคนจักรจี้ขอจักรจี้ใหม่ยังแรงเลย
ว้า
พิมพ์ ผู้จ๋าทายว่า พ่อป้าพอแล้วผู้จ๋าทายว่าพิมพ์ลูกอู๋ยืนหลังคนที่จีเลย
ตีหนูใหญ่เลย
เดี๋ยว
แต่ครับที่โกงครับตีพิมพ์
อ้าวไม่ได้สิ
เพราะฉะนั้นครับต้องติดล็อก
โดนเลย
เอาเวลาครับติดล็อกด้วยมาเลย
ติดลบเลยติดลบติดไปเลยเนี่ย
ยูติดลบไปเลย
ครับตีพิมพ์เนี่ยเลย
ขาผิดแล้วไม่แต่ว่าปาร์ตี้อ่ะเขาหัวเราะใหญ่เลยนะหัวเราะไม่หยุดอ่ะ
ไม่แต่คือเรารู้สึกว่า
แต่ปูก็ติดล็อกเหมือนกันปูก็ติดเสียใจด้วย
ปาร์ตี้ไม่ใช่อ่ะ
ไม่แต่พิมพ์แม่โดนจีที่หลังแป๊บเดียวเองนะ
ไม่แต่เห็นพิมพ์แบบอย่างเงี้ยแบบชักกระเดี่ยวชักกระเดี่ยว
แต่ปาร์ตี้เมื่อกี้ก็ไม่เก็บอาการนะแต่ว่าคิดว่าไม่ใช่เพราะดูหัวเราะปลอมจริงๆหัวเราะจริงนะ
ไม่แสดงว่าตีเป็นคนปลอม
ฉะนั้นผู้จ๋า-1ให้ครับด้วยครับแกล้งครับติด-1ไปด้วย โอเคคะแนนรวม
รอให้
-2
ลบปูจ๋า-2 ครับ -2อัง-1ตี้-1ยิม+1
ผู้จ๋าลบ ฉะนั้นคนที่แพ้ก็คือครับและปู
ให้เป่ายิงฉุบ
ให้ปล่อยยิงฉุบ
ใช่แล้วใครแพ้ก็
ไม่ได้
ไม่
ต้อง
ไม่เกี่ยว
ครับเป็นสุภาพบุรุษรับโทษแทนปูไปแล้วกัน
ไม่
เย้
โน
ผู้แพ้ที่โดนลงโทษคือปูจ๋าและครับนะผู้แพ้ เตรียมใจไว้เดี๋ยวจะโดน
น้ำมันเย็นมากเลยค่ะ
ถีบหรือผลักตกสระแล้วแต่เพื่อนจะปราณี
เบาๆได้ไหมอ่ะ
พร้อมยัง อะไรเอ้า1 2 3
เดี๋ยว
ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย